จากพี่พลนะคะ มาที่คนนี้ค่ะหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์โอ้เป็นศิลปินอีกหนึ่งคนนะคะ
ครับ
ที่โกอินเตอร์จนมีแฟนเพลงทั่วเอเชียเลยสำหรับหนุ่มโต หนุ่มโตโตไหนบางคนจะเอ๊ะโตอะไรโตอะไร อ่านปากของฉันนะ ว่า
และหมดอื่นครับ
ใช่
อะไรอ่ะ
รักเธอ
อ๋อรักเธอ
เพลงของโตโอ้โหบุยอ่ะ
ขอโทษผมอ่านปากคุณผิดตลอดเลยผมขอโทษแล้วกัน
อ่านผิดน้องโตว่าอ่าน
เฮ้ยทำไมเราอ่านตรงกันน่ะ
แต่ว่าด้วยความที่เป็นสายเลือดศิลปินในทั้งครอบครัวเนี่ยนะคะ รายการคันปากก็ไปแอบซ้ำอีกรายการคันปากนี่คันไปซะหมด
อะไรแอบซับอะไร
ไปแอบทราบมาตลอดว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ
ว่า
โตเตรียมเป็นป๋าดันใคร ดันเตว่า
เต๋เป็นใคร
ไม่ใช่เต๋น้องพี่เหมียวปวรัตน์เพราะอันนั้นจะสแกตแกะอันนั้นไม่ใช่
อันนั้นผู้กำกับอันนั้นผู้กำกับ
นั่นเป็นผู้
อันนั้นพุ่มกับเต๋
ไม่ใช่
กำกับพี่เต
ไม่ใช่
๋
ไม่ใช่พี่เต๋
น้องโตเตรียมดันเต๋น้องชายของโตเอง เข้าเป็นสู่ <laughs> มัวแต่เล่นคำอ่านไม่รู้เรื่องเห็นปะล่ะดันเต๋น้องชายเป็นนักร้องในสังกัดเดียวกันว่าสังกัดอะไร
สังกัดอะไรอ่ะ
อะไร GMM ใช่ไหมใช่
ไม่รู้
ไม่ใช่โซนี่
โซนี่
โซนี่ไงก็พูดให้ค้านไง
อ๋อ
ถ้าพูดถูกจะได้ช็อตมุกกันไหม
ไม่
ไม่ได้จะไม่
ได้ช็อตนี่ไม่ได้มุก
ได้เธอไม่ได้หาเนี่ย
เราตกใจเรากลัวจะต้องช่วยกู้ภัยเพื่อนมาเดี๋ยวก็โดนมาอีกคนนั่นเนี่ย
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกอันนี้ธรรมดา
ข่าวนี้จะชัวร์หรือมั่วนิ่มไปถามโตกับเต๋เลยดีกว่า
เหนื่อยเลย
โซนี่นะ
ได้โซนี่ โน GMM
แล้วว่าอยากจะทำอัลบั้มอยากทำเพลงกันอะไรครับผมวันนี้เขาก็เลยเป็นศิลปินหน้าใหม่ Love Is ครับผม
ตอนนี้ยังทำอยู่ครับผมละแนวกันครับผมของผมจะสนุกกว่ามันกว่านิดนึงอะไรเงี้ยครับผม
แหมพูดอย่างนี้บอกว่าแนวพี่โตไม่มัน <laughs> เราเล่นเพลงเนี่ยกำลังทำมาอยู่ก็คือมีผมมาร่วมทำด้วยมีพี่บอยแล้วก็มีพี่ไก่มีหลายๆคนช่วยกันคิดว่าจะเป็นยังไงผมบอกเขาเสมอว่าไม่ต้องใจร้อนแล้วก็ไม่ต้องรีบแล้วก็ไม่ต้องเครียดครับผมคือการทำงานตรงนี้มันต้องเป็นตัวเราเองอยากให้เขาหาตัวเองให้เจอ
กดดันไหมก็ไม่ได้กดดันอะไรเพราะว่าเขาก็คอยให้คำปรึกษาให้กับเราอยู่ตลอดเวลา
ฝากน้องชายด้วยครับผมช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยอยู่ผมอาจจะต้องไปทำงานที่ไทเปครับผมก็ ฝากดูแลน้องชายด้วยครับผม
นั่น
โอ้อยู่ไทเปนะอุ้ยมากเคยอยู่ใกล้ๆ
ที่ไหนจ๊ะ
เปจิงเปจิงกรุงเปจิงไง
อยู่จริงป่ะ
จ่ายจริงๆทุกวันเนี้ย
เปจริงอ๋อ
อ๋อ
เปจริงๆเปไปเยอะแล้วด้วย
นี่เขาพยายามเล่นมุกหรือว่าเขาจริงจัง
โอ้ยเขาอันนี้เป็นแฟกต์เลยเป็นชีวิตจริงใช่ใช่เปจริง
เอาชีวิตจริงเขาใช่ไหมครับเปจริง